โดเรมอนตอนยาหยอดตามนุษย์โปร่งใส
จะได้ เด็กชายเด็กหญิงลึกลับในโลกมนุษย์โปร่งใส
ฮะมนุษย์โปร่งใสเหรอ
ใช่ใครๆได้อ่านเล่มนี้ทุกคนต่างบอกว่าสนุกทั้งนั้นเลยล่ะ
นั่นสินะ
อะไรเนี่ยเฮ้ยขยะลอยได้โอ้ เยอะเอา
ไม่ต้องเล่าให้ฟังเลยนะฉันจะอ่านเองนี่จะให้ยืมใช่ไหม
นะ <laughs> เอายังไงดีนะ
อย่าเอา
อะ
แน่ฉันยืมดีกว่านี่เจ๋งเม่งเลยโอ้โหสนุกสนานมากเลยนะเนี่ยนะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวก่อนดินี่ฉันยืมเขาก่อนนะ
อะไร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 
เอาไปเลยเอาไปเลย
อ่านที่บ้านดีกว่า
คือนี่ถ้าใจแอนอ่านจบแล้วฉันขอยืมต่อได้ไหมอะ
ถ้าได้คืนแล้วก็นะ
ฮะ
ของที่ใจแอนยืมไปนะฉันไม่เคยได้คืนเลยสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เอ้ย
ของของฉันก็คือของของฉันของแกก็คือของของฉันเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่คืน
จะลองไปทวงดูแล้วกันนะ แต่ว่าฉันว่าก็คงจะไม่ได้ละมั้ง
นี่โดเรมอน อ้าว โดเรมี่เองเหรอมาไงอ่ะ
รบกวนด้วยนะจ๊ะ
เห็นว่ามาซื้อขนมปังเมลอนน่ะนะ
มาจากศตวรรษที่22เนี่ยนะ
เอ้า
ใช่ก็ขนมปังเมลอนของร้านนี้ถูกแนะนำในนิตยสารมักชิมด้วยล่ะนี่ไงน่าอร่อยออก
เออจริงๆใช่
เห็นมะ
อ๋อจริงด้วย
พี่จ๋า
เอ้า
ร้านขนมที่อยู่ตรงข้ามกับร้านขนมปังเขาก็ลงนะเห็นบอกว่าโดรายากิรุ่นพิเศษที่นั่นดังมากเลย
จะหาโดรายากินะเหรอ
ถ้าไม่ต่อคิวซื้อก็ไม่มีทางได้กินหรอก
โอ้โหไม่เห็นเคยรู้เลยนะเนี่ยว่าโดรายากิที่แสนพิเศษนั่น
ขนมปังเมลอน
โดรายาก
นี่ฟังนะ
ิ โดเรม
อะ
ี
ฉันคิดว่าแบบนี้มันให้อภัยไม่ได้ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่หนังสือเล่มเดียวนะแต่มันอยู่ที่ว่ามันทำตัวเอาแต่ใจแล้วเอาเปรียบเพื่อนต่างหากเล่าแบบนี้ไม่ดีนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
ใช่แล้วล่ะตามนั้นเลยให้อภัยไม่ได้จริงๆด้วยนะ
ใช่มาโดเรมี่
อ๋อ เอออ๋อ
นั่นแหละที่อยากจะขอร้องล่ะ
ได้เลยโอเค
ฮะ
เออ
ถ้าเป็นความรู้สึกของโนบิตะแล้วก็ฉันเข้าใจ อันนี้ เซตปฐมพยาบาลที่ไม่ว่าจะเป็นบาดแผลแบบไหนก็รักษาได้นะจ๊ะเอาเลยลุยเลยไปชกกับเขาให้มันรู้เรื่องไปเลยตั้งใจว่าจะไปทวงหนังสือคืนแบบตรงๆกับแบบลูกผู้ชายใช่ไหมสำหรับที่เป็นโนบิตะนะ
เย้ย เอา คือว่านั่นมัน
ไม่ได้แล้วนะที่ว่าจะไปหาใจแอนแบบลูกผู้ชายอะไรแบบนั้นน่ะเอ้ย
โนบิตะเขาอุตส่าห์มีอารมณ์แบบนั้นแล้วแท้ๆพี่อย่าพูดแบบนั้นสิไม่ดีเลยนะเนาะโนบิตะเนาะ
คือจริงๆแล้วน่ะ
อยากจะเป็นมนุษย์โปร่งใสจริงๆอย่างนั้นเหรอ
อ๋อคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะนะ
คือว่าจะได้ไปเอาหนังสือของเซนโอคืนมาไง นี่โดเรมอนเอาเสื้อคลุมล่องหนหรือไม่ก็สเปรย์เก็บกวาดออกมาให้หน่อยได้มา
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ จะเอาไปเล่นโซนอีกก็สิใช่ไหมะ
เอาแล้วจะไปไหนอ่ะ
จะไปลองโดเรยากิชนิดพิเศษหน่อยอะสิ
เอาไปซะละ
เอ๊ะ
นี่โดเรมี่ก็มีเครื่องมือทำโปร่งใสใช่ไหม
ก็มีหรอกนะแต่ว่าไม่อยากจะเอาออกมาใช้เพื่ออะไรแบบนั้นหรอกไร้สาระ
แหมอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ไม่ชอบการเห็นแก่ตัวด้วย
ขี้เหนียว <laughs> เข้าใจแล้วที่จริงแล้วโดเรมี่น่ะไม่มีเครื่องมือที่ทำให้โปร่งใสได้ใช่ไหมล่ะแล้วก็อายที่จะบอกว่าไม่มีสิ
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยนะมีจ้ามี
ไม่เป็นไรหรอกนะอย่าฝืนใจพูดเลย
มีสิยาหยอดตามมนุษย์โปร่งใสก็มี
ยาหยอดตามนุษย์โปร่งใสเหรอ แต่ว่าไม่มีกระจกด้วยแล้วก็การที่สิ่งมีชีวิตจะโปร่งใสได้มันไม่น่าเชื่อ
แหมจริงๆนะในธรรมชาติไม่มีสิ่งมีชีวิตโปร่งใสไม่น่าเชื่อเป็นเรื่องน่าประหลาดมากๆเลยด้วย อย่างเช่นแมงกระพรุนไงล่ะตัวมันโปร่งใสใช่ไหมล่ะแล้วก็แพลงก์ตอนเคยเห็นตัวอ่อนของปลากับแมลงที่ตัวโปร่งใสบ้างไหมล่ะ
แต่ว่าคนเราไม่ใช่แมงกะพรุนนี่นะ
แต่ที่เหมือนกันก็คือเรานะเกิดจากการรวมตัวกันของเซลล์นะและในตัวคนเรานะก็มีส่วนที่โปร่งใสรวมกันอยู่อย่างหนาแน่นยังไงล่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ดูนี่อย่างเช่นผลึกแก้วของลูกตาหรือน้ำหล่อเลี้ยงตาอะไรแบบนี้ไงล่ะ
พอฟังแล้วมันก็ใช่อ่ะนะ นี่
ใช่ไหมล่ะงั้นจะเอาให้ดูนะยาหยอดตานั่นน่ะอ่ะนี่ ยาหยอดตามนุษย์โปร่งใส พูดง่ายๆก็คือพอหยอดตานี่ลงไปที่ตาแล้วเซลล์ในร่างกายจะกลายเป็นผลึกแก้วล่ะ แล้วการทำงานของมันก็คือ เข้าไปสลายเม็ดสีในร่างกายและเป็นของเหลวเข้าไปอุดตามช่องว่างระหว่างเซลล์ทำให้อัตราการหักเหเหลือแค่หนึ่งไง ยากเกินกว่าที่โนบิตะจะเข้าใจหรือเปล่าล่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่มันก็ไม่เคยจะเข้าใจหรอกนะแต่ว่าพอหยอดเจ้านี้เข้าไปแล้วจะโปร่งใสใช่ไหมล่ะฮะ
อย่านะ อย่านะเอามา เอามานะ
เอ้ย
เอาโถเอ้ยช้าไปซะแล้ว
หยอดไปแล้ว เฮ้ย เรื่องจริงเหรอเนี่ยสุดยอดมองไม่เห็นแล้วทำได้แล้ว
โถเอ้ยขอร้องเลยอย่าไปก่อเรื่องอะไรที่ไหนนะ
พอถอดเสื้อออกแล้วก็ไม่มีใครเห็นทำอะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะแล้วก็พอถอดแว่นแล้วก็มองไม่เห็นเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ช่างเหอะ ไม่ต้องไปเรียนก็ได้สินั่นเนี่ย
หืมไม่ได้นะต้องไปเรียนสิ ฮะเหมือนได้ยินเสียงโนบิตะนี่นาเอ๊ะ
ถึงจะรู้ว่าคนอื่นมองไม่เห็น แต่จะให้ออกไปแบบโป๊ะๆแบบนี้มันไม่มั่นใจเลยฮะ รู้สึกวิววิวอะ เอ๊ะแต่พอชินแล้วลมพัดสบายดีเหมือนกันนี่ รู้สึกดีจังเลยอะ นั่นเสียงอะไรอะ ชิสุกะมา
นี่แล้วก็นะเพราะคุณพ่อคิดว่าใส่ถุงเท้าสลับซ้ายขวาเพราะคิดว่าตัวเองเตรียมเอาไว้
เหรอ
ทำไงดีทำไงดี
สิ แปลกจัง
<laughs> ไม่น่าใช่ว่าเธอจะเป็นเด็กขี้แกล้งนะเนี่ย
เอ๊ะ อ๋อ ก็ใช่นะสิ
ฮะ
เอ๊ะ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
อ้าว
ไม่เห็นเรา
โอ๊ย
ชิสุกะมา
นี่แล้วก็นะเพราะคุณพ่อคิดว่าใส่ถุงเท้าสลับซ้ายขวาเพราะคิดว่าตัวเองเตรียมเอาไว้อะสิ
เหรอ ทำไงดีทำไงดี
แปลกจัง
ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะเป็นเด็กขี้แกล้งนะเนี่ย
เอ๊ะ อ๋อ ก็ใช่นะสิเอ๊ะ
ฮะ อ๋อ
อะไรอ่ะ
ไม่เห็นเรา
โอ๊ย แน่ใจแอน ถ้าฉันพูดไปแล้วทำให้นายรู้สึกโกรธฉันก็ขอโทษด้วยนะคือว่าหนังสือเล่มนั้นนะถ้าอ่านจบแล้วช่วยเอามาคืนฉันด้วยได้ป้าล่ะแอนอะ
พูดอย่างกับฉันไม่เคยคืนของที่ยืมไปอย่างนั้นล่ะหน่อย
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแอน
ฉันไม่คืนเมื่อไหร่กันแค่ยืมไปเป็นการถาวรแค่นั้นเองอะฮะ
ที่บอกว่าเป็นการยืมถาวรก็หมายถึงไม่คืนนั่นแหละคิดจะไม่คืนใช่ไหมล่ะนายอะ
น้อยเถียงต่อแล้วต่อเถียงเราพูดอีกทีสิอะ
ฉันเปล่าพูดนะ
เอ้ย
ถ้าตัวหยาบคายแบบนี้แสดงเห็นว่าหัวไม่ดีจริงๆด้วย
โอ้โห มันด่าไม่หยุดเลยยั่วเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
เริ่มจะอารมณ์เสียซะแล้วสิอย่าเสียใจไปเลยนะหนังสือนั่นน่ะฉันจะเอาคืนมาให้เอง
น่าสนุกดีจังเลยนะ ใช่
การที่มีโดริยากิที่ถูกแนะนำให้นักชิมในศตวรรษที่ 21 อยู่ใกล้ๆแบบนี้มันดีชะมัดเลย เฮ้ย อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยมาก
มีความสุขจังเลย
กลับมาแล้วครับ
ว่าไงกลับมาแล้วเหรออ้าวทาเคชิ
ครับ มีอะไรแม่ฮะเรียกผมอยู่ได้
นี่นะ
โอ้ โอ้อะไรจู่ๆก็ซัดเปรี้ยงเลย
นี่แกเดินเท้าเปล่าไปข้างนอกมางั้นเหรอเนี่ยฮะ
ฮะโอ้ย
ดูสิ
ไม่นะผมไม่ได้ทำไม่ใช่เท้าผมนะเนี่ยนะ
<laughs> ดีจังเลยฮะ
ไม่ใช่ของผมสักหน่อย
ถูพื้นให้สะอาดเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยรู้แล้วล่ะครับโอ้ยทำไมต้องเป็นเราด้วย
ถูอีกถูให้สะอาดสะอาด
ก็รู้แล้วไงแม่เอ้ยจะบิดบิดบิดแล้วก็ถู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 แล้วก็บิด
อย่างนั้นแหละถูแรงๆด้วย
เอ้ยรู้แล้วล่ะครับ วันนี้ทำอะไรดูผิดไปหมดเลย
รู้สึกอยากจะแกล้งขึ้นมาอีกแล้วสินี่ <laughs> นี่แหละ
โอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นโอ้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 
ฮะ
โอ้โห
ทำอะไรของแกนี่ แย่จริงๆเด็กอย่างแกนี่ฮะ เห็นไหมหกหมดเลย
ทำไมวันนี้ดวงมันจูแบบนี้เนี่ยฮะเอ้ย อ่านหนังสือให้สงบจิตใจดีกว่า โอ้อะไรภาษาอ่านยากมนุษย์
โอ้โห
โปร่งใสคือ
เป็นวิธีการอ่านที่น่ารำคาญจริงๆ สะกดอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยเมื่อกี้ขยี้ตาหน่อยไม่นะ เฮ้ย นี่มันมนุษย์โปร่งใสของจริงมาหลอกฉันเลยเนี่ยโอ้ยุ่งแล้ว
นี่ยังไงมนุษย์โปร่งใสตัวจริงข้ามาเพื่อลงโทษเด็กที่เอาแต่ใจตัวอย่างเจ้า
อย่ามายุ่งกับฉันนะบอกให้ฉันสู้นะสู้นะเอ้ยเฮ้ยอย่านี่นะโอ้โอ้โอ้เฮ้ยออกมาสิจะขี้โกงออกไปเห็นตัวสิมาโอ้ใครหยิกแก้มโอ้เจ็บนะบอกโอ้ใครชกหน้าโอ้อะไรกันเนี่ยโอ้โอ้บีบหัวไอ้กัดนะกัดนะโอ้โอ้โดนอีกแล้วฉัน เปรี้ยงเปรี้ยงเลยโอ้เปรี้ยงโดนหน้าแม่พอดีเลย
โอ้
เข้ามาทำไมเนี่ย
ทาเคชิ
แล้วทำไมมาเคาะประตูก่อนล่ะครับยกโทษให้ผมด้วยนะครั
นี่นะโอ้ย
บ ใจเย็นก่อนดิแม่โอ้โอ
นี่นะนี่โอ้ ทำอะไรอย่างนี้
้เบาๆโอ้
นิสัยไม่ดีเลย
แล้วมันเก้าอี้นะฟาดมาได้เอ้า
โอ้ย
ก่อนแล้วกัน
น้ำร้อนแล้วจ้า
จะอาบน้ำเดี๋ยวนี้ละ ยาหยอดตาเหรอ โอ้ยน้ำอุ่นกำลังดีเลย
อ๋ออ๋อกลับมาแล้วสินะไม่ได้ทำอะไรให้ต้องเป็นห่วงใช่ไหมะ
นี่ไงหนังสือมนุษย์โปร่งใสเอาคืนมาได้แล้ว
เฮ้ยทำได้ดีมากเลยงั้นกลับคืนร่างเดิมกันเถอะนะอ่ะอุ้ยยาหยอดตากลับคืนร่างเดิมอยู่ไหนย่าเดี๋ยวนะ
เออ เอ้ยเอ้ย
อะไร
เออ
อ่ะ
อะไรกันนะฮะอะไร
อ่ะโนบิตะหยอดนี่ก่อนนะ
เออ
อะไรนะ
ฮะ
เป็นอะไรนะโอ้ย
ตกใจอะไรกันเหรอ
เจอเอ๋ยดิน้องน้อง
เออเออ
เอ้ย
น้องน้องเฮ้ยโดเรมี่
ว้าย
เธออะไรเหรอ
โนบิตะโนบิตะโป๊ะโป๊ะโป๊ะไหนโป๊ะอยู่โป๊ะ
ฮะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะว้ายแย่แล้ว อายเขาว่า
เฮ้ย อะไรกันโนบิตะลืมไปว่าตัวเองโป๊อยู่หรือยังไงเนี่ยฮะ